บ่อนอื่นเขาจะเอามาพอก เฮ็ดเหยื่อมัน มาพอก แม่นต้นแม่นแก้ว พวกนี้ฮะนะ
เก็ดมันเฮาสิกางมิ่นๆเพื่อไว้เวลามันมากินเหม็นแล้วมันลั่นเลยนะ คัน จัดอืมใจ
อืม ได้ นี่
สวย
สวยสวยงามสวยงาม
อ้าวป่าบ่ออกเฮ้ย
ปลาคอ ปลาคอแต่เขาอยู่ใช้
พออยู่หลังอยู่หลัง นี่เออ
นะ โอ้
เอ้ยโอ้
โอ้โอ้
คนห้ามมันขาดปัจจัยสี่ไม่ได้โอ้ย
สวัสดีทุกคนวันนี้พบกับจอร์จคือเก่าทุกคนตอนนี้เขาอยู่ที่ป่าเขตบ้านกกแดงทุกคนแต่ว่าอันนี้เป็นลำธารที่เป็นอยู่ใจกลางป่านะเขาเอิ้นว่าด่านตอนนี้เขาออกมาด่านตัวนี้เป็นด่านถ้ำสามขา กายด่านจับป่าขึ้นมาอีกนะมันสิไกลเติบไกลจากบ้านประมาณสักสิบกิโลทุกคนประมาณนี้แหละ เอามาแต่ที่จริงเขาฮอดแต่ดนแล้วได้เขาฮอดสักประมาณน่าจะสิบเอ็ดโมงแต่เขาก็กินข้าวกินยังแล้วแล้วก็อ่าพักผ่อน แต่ละคนและบ้านนี้แหละเขาสิช่วงค่ำๆเขาสิไปหาอาหารหานั่นหานี่มาเฮ็ดกิน เพื่อมันแบบไอ้ประทังชีวิตเฮานี่แหละตอนนี้เฮาสิไปขึ้นหาเป็นเปาะป่านะขึ้นหาเอาป่าแล้วก็สิได้ไปใส่กระลับนำแล้วก็น่าจะหาหน่อไม้พอได้ต้มได้ยังพอได้กินตอนอ่าแหลงเนี่ยนะ เดี๋ยวมา ขึ้นทุกคนนะ เลาะลงไปทางลุ่มเอาขึ้นมาไกลแล้วรอบนี้ สิลงไปทางลุ่มและพอทางถึงมัน น้ำกับสัตว์น้ำเลิกแด่นะเวลาเขาสิใส่ก็ อันนี้ก็เป็นถ้ำนะทุกคนขันยามแรงเนี่ยน้ำมันสิแห้งลงไปแล้วก็เราสามารถลอดเราได้ ตามถ้ำตามยัง บอนนี่สิมีถ้ำสองสามอันผู้ใดผู้ตัวนั้นก็ ถ้ำใหญ่เติบได้ ช่วงยามแรงดอกกระเจ้าสิเขาไปหาป่าเขาไปสะป่าสะยังอยู่ฮะเลย ไปเดี๋ยวเราลงไปทางลุ่มทุกคน ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เขาใส่หมองใส่ยังแล้วมาเลย ต่อโดยการไปใส่กระลับมัน เราลองไปใส่กระลับเบิ่งเพราะว่ามันแถวนี้มีนูลายนะฟังหมู่เว้าแล้วนูค่อนข้างสุกสุนแด่นะ เดี๋ยวเราสิไปลองใส่เบิ่งมื้ออื่นแล้วสิมายามกันสิ มา ลุยเลยตอนนี้เรามีกระลับอยู่สามลางของหมู่เราถือไปอีกเจ็ดลาง เดี๋ยวรอเบิ่งว่าสิ มีของไผที่ได้เนี่ยบ่ <laughs> มื้ออื่นเจอกัน
เป็นแบบนี้นะเสใส่กระหอกกระแตนี่ มันหนีบแหง
นี่
บ่ยีรูด
อ่าบอนอื่นเขาจะเอามาพอก เห็ดเหยื่อมัน มาพอก แม่นต้นแม่นแก้ว พวกนี้ฮะนะ มากระบกก็ได้เด้ มากระบกมีมากระบก
เดี๋ยวมาเซฟทุกคนเอา ส่วนลายสิเป็นบางคนก็เอามากระบอกได้ แต่อันนี้สิเอาเป็นไทยนี่แหละ
เอาเดี๋ยวนี้เอามากระบกนำบ่อนใดมัน ฮอนกระแตก็เอามากระบกเซฟ มันบ่กินได้อันนี้กระแตมันนูได้กินอันนี้นะ
ดิ นะ
เรียบร้อย แต่ล่างเซฟมาเลยทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เขาสิพาเดี๋ยวไปใส่เลย มาทุกคน ตอนนี้เซฟเหยื่อเซฟยังแล้วหมดเลย เดี๋ยวเราลุยกันเข้าทางพี่ ตอนนี้มูเราลงทางภูทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราสีเลาะขึ้นมาใส่ทางเนื้อพี่ของเรา ตอนนี้เราเห็นบอลที่เราสีใส่ล่างแรกแล้วทุกคน เห็นเป็นทางนะออกแนวแบบเป็นแปลนได้แล้วก็ มองนี่ก็เป็นโกนอีก เดี๋ยวสิใส่ป้าเป็นโกนทางไหนนี่เลยทุกคน และที่เราใส่นี่ เขาสิเสียบเหม็นไว้ตรงนั้นเนาะแล้วก็บอนนี่มันสิเป็นเกล็ดมันเขาสิกางมิ่นๆเพื่อไว้เวลามันมากินเหม็นเลยมันลั่นเลยนะคันเราเอาเฮาไปยาวโพดบอนนี่ เวลามันมากินมันสิบ่ลั่นเลยมันสิกินจนหมด แต่ก็เฮากับไอ้กระลับกับบ่ลั่นบ่ถือจังซี่นะ แต่เฮาเห็นมิ่นๆแบบนี้สิค่อนข้างที่สิคันมันกินก็แม่นว่าถือเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปล้างต่อไปกันทุกคน เรามีกระลับสามล้างนะทุกคนแต่ว่าเราใส่แล้วล้างหนึ่งและ ล้างไอ้หนึ่งพอมันใส่แล้วก็ล้างสุดท้ายพอมันสิใส่อีก
เป็นกองห้อยอยู่เลย นี่นะ มันเป็นบางพื้นที่มันแบบว่า
อ๋อทุกคน
ได้นะเอ้า
ใหญ่อย่าเลียน
เด็ก
ทำเนี่ยใช่ไหม
ง่ายอย่างนี้นะ
โอ้ น้ำตกอีนี่
ไม่เย็น
โอ้
น้อง
ผู้นั้นเอ่อผู้นั้นเมตรเจ็ดสิบได้ฮะยืนเซย
นั้นอะไร
เนี่ยอันนี้ก็เมตรหกสิบสี่นี่
มันที่เรา
ยาว
พอดีจุเลย
เราเม็ด เม็ดเก้าสิบ
อืม
ประมาณเมตรเก้าสิบผู้เนาะ
นะ โอ้น่าเชื่อว่ามันอยู่แถวนี้นะ
โอ้ทั้งใหญ่ทั้งกว้างโอ้ทั้งสูงทั้งกว้างหดผู้
โอ้
<laughs> ทั้งในก็ทุกคนผู้
ห้าเนี่ย อิสระมาอยู่เป็นยังไงอยู่ได้
โอ้
ย้อนว่า มันมันมีคือถ้ำเลยนะแถวนี้ แล้วย้อนมีเห็นไม่ได้ย้อนมากมันกลมกลืนแค่นี้กับมันกลมกลืน
ผู้ ทางผู้ก็ดี
ป้ามัน
อะไรมันเป็นบ้าด้วย อันนี้แหละต้นนั้น
จักเธอเลยขึ้นมารอบซองบ่รอบจักเธอเลยเดี๋ยวนี้
เขาก็เป็น
รอบซองนี่
อ๋อ
<laughs> ป้าเถอะ
มันลงมากายเลย
นี่ไง นี่มาไกลเลย
กาย
โอ้น้ำตกก็ได้
เพราะมันเป็นดินทางเทิงลงไปที่เกิดว่ามันเหมือน
เขามาอันนี้เขามาสงห้าโมง
ตอนนี้เริ่มสีครึ้มแล้วได้
ตะเวนมันกับอ่าจะพาไปไม้แล้วนะมันก็เลยที่นี่
นี่ก็เต็มไปด้วยไอ้เครือข้าวห่อเครือยังต่างๆพันลงมาไว้นี่ทุกคน มีประวัติอยู่แล้วแต่ว่าเฮาบ่ค่อยฮู้ทางนี้
เลือดตัวที่นะ
ผู้ฮู้ก็เจ้าบ่ได้มานะ ทำนี่
เป็นที่นู่นเลยเนาะ
อ๋อใหญ่เลยทุกคน
หอน
หอนอ๋อหอนเม่นนะบ่
เขามาเบิ่งได้ว่านี่เขามาหาหาก็เห็น
มันเข้าไปได้อยู่บ่
ไป
อืมมันดูตัวกัน
ทุกคนเดี๋ยวเฮาก็นั่นแหละเดี๋ยวเฮาก็ได้ออกไปแล้ว
แต่ว่าตะก้อน
โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เฮาเฮามาหาหน่อไม้ก่อนหลังจากที่เฮาไปใส่กระลับมาเลยนะหาหน่อไม้ออกไปปุ๊บแล้วก็น่าจะได้ไปการป่าบ้าเนี่ยไปหาการป่ามาให้กินตอนแรงเนี่ยแหละมาเดี๋ยวตอนนี้เฮามาหาหน่อไม้ หน่อไม้จุเออหน่อไม้ไล่ นี่ทุกคน ได้ลายได้เลย เอาพอได้ต้มมือแรงนี่นะ ไปลุยต่อ
ใบนี่ ติดตามตัวกัน
ไอ้ทีมเวิร์กอะไรเนาะวันนี้
โอ้
เหมือนไบโซ
มัน วง อาวันเลย
บ่มี
เราต้องอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียว อยู่ตรงนั้นมันจะเป็นแบบ มีดแค่นี้ก็จัง โผล่มาแล้วอืม
ถึงยัง โอเคทุกคน ตอนนี้เราออกมาแต่เอาหน่อไม้แล้วแหละนะ แล้วก็หน่อไม้ยังก็เราต้มไปแล้วหมดแล้ว แล้วก็นึ่งข้าวพร้อม เดี๋ยวรอท้าข้าวสุกจากนั้นนี่ก็เราสิได้ลุยเลยได้บัดนี้สิได้ไปหาปลาไปหาการนี่แหละห้องไอ้ของหมู่เราก็มีน้าจึกอะนะไปหายิงเอาแต่ว่าของเรามีเล็กซักถือเล็กซักมาอยู่มื้อนี้เดี๋ยวเจอกันตอนไปหาปลาสิได้บ่ ร้อย นี่ทุกคน แต่บ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ ไปลุยต่อตัวใหม่โอ้นี่นี่ เดี๋ยวจะเอาต่อเลยนี่ นี่ หนีบเอาตัวนี้สุด จัดอืม
เฮ้ยแดง อืมอืมอืม
ได้ป่ะ
อืมอืม อืม
บ่พลาดแน่นอน
แล้วคือเห็นแต่
น่าจะบ่พลาด <laughs> อย่าพลาดได้
<laughs>
นี่ เดี๋ยวเราโอ้
เออ
ถือหางมันก็เกือบไป
คือหางคือหางคือหาง คือหาง
นี่
อืม
ระวังได้ปักได้ครับเพิ่น
โอ้บริโนอนรถบ่เนี่ย อืม
น่าจะเป็นบอล เออ เอ้ย เอ้ย นี่ดู ปลากัง ร้อย นี่
เฮ็ด
โอ้ย
อืม
ขึ้นไปก็เจอปลาทุกคนโอ้
เดี๋ยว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 อย่านะ
<laughs> ระวังระวัง
เอา ไปขึ้นก้อนโต
อืม
อ๋อจอโอ้กิโลก็มีโอ้โห
มันมีแต่กระปู
โอเคนี่
โอ้สมควรอยู่หา
คืออยู่เป็น
หมด
เจอกันหมดแล้ววะ
เอา
พอได้ลามกินนะ
เออลามลามลามมันนี่โอเคลามกัน
เมนูลามแล้วนี่
มีทั้งกระปูทั้งปลาอ่ะ
อืม โอเคเลย
เดี๋ยวจัดเมนูกัน
อ่าโอเคปะ
นี่ทุกคน อันนี้ บังคลามเฮา มาเป็นแต่นั้นแหละนะเฮาใส่บังเป็นตั้งแต่ตอนค่ำเลยแล้วก็วันนี้ก่อนเสียกินเฮามาเผาบังคลามก่อน หลังจากมันสุกเฮาก็สิเอามาผ้ามาย่างท้าเดี๋ยวกินตอนที่เฮากินเขาหรือบางทีอาจจะกินลิ้นตอนที่จะนอนนะนะ
น่ะ
เออมื้อไหนเฮ็ดอ้อโลมกันเนาะ
มาใส่ทุกคนมานี่
อืม
ใส่หมดอันใดก็ดีกระปูบักน้ำ
แซ่บปะทุ
ใส่ปลาแล้วนี่ก็สิไปลามแล้วมันนี่ อืม
โอ้เอาเสื้อเลยไปยังเฮ้ย
ใส่หรือบ่
เอาเสื้อเลย <laughs> นี่เออ
กำลังลามพอดีได้เลยตี
เดี๋ยวผมจะสดสด
จุเลยมาจุเลยมาจุเลย
นี่ทุกคน <laughs> ลามปลาเฮาคล้ายๆเดียวกับบังคลามเลยนะ จำแนกได้ว่าอันนี้มันเห็นเขาอยู่ อันนี้มีอันปิดทุกคน เดี๋ยวรอท้าจักน้อยก็น่าจะสุกแหละ อันนี้เป็นเทื่อแรกนะที่สิได้กินลามอ่ะนะ เพราะยังบ่เคยกินจักเทื่ออยู่เนี่ย เห็นแต่เขาว่าแซ่บแซ่บได้ยินเขาว่าแซ่บอย่างเดียว เดี๋ยวรอท้าจักน้อยทุกคนดังไฟใส่ ลุกๆเดี๋ยวก็สุกละ บังคลามนี่ยังเหลืออันเดียวได้ที่บ่สุกทุกคน กับตัวลามป่า อืมอีกอันหนึ่ง สุกเรียบร้อย เอามาผ่าก่อนเลยพอบ้านเพิ่น
ลามเข้ากับลามปลา อืม เห็นแล้วบ่ เห็นแค่ ไม่เห็น ผมขอสายไฟกันนะ เตาไฟ เออเออ
หืม
สวย
ยิงได้หนึ่งก็ย่ามัน
เออเนี่ยมัน
โอ้เห็นลาย
บอลใส่ลามป่าทุกคน
โอ้คน อืมนะ เฮ็ด เออนั่นละ ตัวทั้งยาวเลย
ร้อยลาม
นี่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 
โอ้น้ำเหี่ยเลยน้ำเหี่ยเลย
เอาลงเลย
อันบอว่าบ่ใบ
เออเดี๋ยวนี้ เอาเอาเลยเอาเลย
อ่ามันขี้เยอะเออ ให้ตายสิ
อืมโอ้ยฮ้อนเฮ็ด
ใส่
นี่
สวย
สวยสวยงามสวยงาม
อ้าวป่าบ่ออกเฮ้ย
ปลาคอ ปลาคอแต่เขาอยู่ใช้
คออยู่หลังอยู่หลัง เฮ็ดดีดีคอดี ดี อยู่ตรง บ่คออยู่ตรงพื้นเด้ ทำบ่ได้ปุ๊บแล้วก็เอาไม้ควัดออก
โหอยู่ในถ้ำเลย
นี่ทำ ตัวไหนขี้ไฟเด้ นี่เออเออเดี๋ยวกำลังมา กำลังมา นี่เออ
นะ โอ้
เออดิโอ้
โอ้โอ้ โอ
โอ้ดีออกมาหมดแล้ว
้
ตกซ้ำ
นี่ ทำไมนึงวะโอเคบ่
หมดละ
หมดแล้วโอเค โอ้ย
โอ้หอมเว้ย
โอ้ยทุกคน
หอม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 
มาทุกคน ลามป่ากันแล้วแล้ว วันนี้ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้คือเก้าทุกคน คู่ขาบซะซื้อลูกไม้มาอยู่ป่านะ อันนี้เป็นตำมะทั่ว เซฟไลน์มานี่
พาเด้ มา
นะโอ้ทางล่าง
เรียบร้อย
อืม
โอ้มังนาว
สวย
ตำโทตำโท
แซ่บแน่นอน น้ำลายสิไหลก่อนเนี่ย
เขาจะเอาอะไร โบงโบงกับยูทงเขาเด้อ
มาทุกคน ตอนนี้เกมเครื่องเกมคลองแล้วหมดเลยเกมเฮ็ดกินกันแล้วหมดแล้วนั้นเดี๋ยวเฮาสิมา
โบงนะยูทงข้าวอะไร
ลอง ไป
ฮะฮะ
ทอกลามป่าออกมาแบบ
โอเค
ความหอม มาทุกคนมากินข้าวก่อน
ยังคนเฮาเนาะ
เรียบร้อยทุกคน อ่าเถอะ
มามากินข้าวกันทุกคนบัดนี้นี่แหละคือปัจจัยสี่ของเฮา
อืม
มีกิน
ลามปลาตัวนี้
นี่
ตำมะโทนะ
ลามป่าตำโท
บ่วงกันเดียวนึงบ่
แกงหน่อไม้
ถาม
มาใส่ก่อนทุกคน
มาทุกคนกินข้าวน้ำเดียววันนี้กินข้าวตอนดึก ไปการแล้วก็เฮ็ดพอดีเฮ็ดกินเอาะลามปลาแล้วก็ ลุยได้ป่ะนี่
เอ้า
เดี๋ยวเข้าแหง
อือหือ
แต่ว่าเป็น
คนห้ามมันขาดปัจจัยสี่ไม่ได้โอ้ย พลาดไหนนึงไม่ได้ โลกใบนี้ ชัดคือกันเลย เต็งกับเฮานี่บ่แพ้เขาหรอก เอาเขากินหมอน
เอาบ่
ไปงานเบิ่งวิดีโอนี่เด้อโอ้กินฮอดบ้าน
นี่ คิดว่าเราดอกเนาะ
อืม ไปไป ไปนี่ได้ละ
ไปเพิ่ม
เริ่มไปฟ้าแล้ว เส้นหาไปเลยสาวนี่
ทุกคน ตอนนี้กินข้าวกินน้ำแล้วมาเลยและเราก็มาพามาข้าวหลามกินเบิ่ง ใหญ่ติดคักกะลิเจี๊ยบหน่อย คือรถตอนไปบุญไปยังอะไรทุกคนแหละซื้อกินแถวบุญนะนะ อ่ะเดี๋ยวสิได้ปิดคลิปเท่านี้ทุกคนมื้อนี้พอหาป่าหายังเฮ็ดเวนั่นนี่ก็เมื่อยแล้วมื้อนี้เดี๋ยวสิปิดคลิปปิดหยังแล้วก็อาบน้ำก่อนนอนวันนี้
โซโล่อยู่
นอนกินมะข้าวหลามแซ่บๆก่อน
ร้อยชั่วโมงจัง
มา
นี่แหละ
หักออนไลน์
อืม